Unbox ปลาดองรัสเซียสูตรก๊อปปี้ยายจีจี้ปนไข่ทาดานี่คือที่เราทำเอาไว้แล้วทุกคนมาเลยกันว่ามันจะกินได้ไหม open หนาวไหมวะ
เฮ้ยกินดีนะ
หอมเนาะ
หอมอ่ะ เอ้ย อุ้ย น่ากินไหมทุกคน
ดูละ จัง
อืม
ขอเปิดกันอย่าทำให้แม่อายนะ
นี่จัง
ปึ้ง เธอเมื่อเลยเมื่อเดี๋ยวเขาทำในคลิปเลยมันต้องแกะยากพุงใช่ไหมเฮ้ย กินได้ไหน
นี่มันต้องกินได้สิเรามาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
นี่เขากินแบบนี้แกะแบบนี้แกะเนื้อออกมาจากนั่งเพราะว่าเขาไม่กินนั่งใช่ไหมเพราะนั่งมันเห่นียวเขาเลยไม่ให้กิน
ใช เออ
นี่ทุกคน โอ้ไม่ใช่หรอโอ
เฮ้ย้ไม่ทำไมเธอแก้ซะยังอ่ะ
ย ฉันเสีย
เอ้ย
ชิมแบบเล็กๆก่อนแล้วกันนะ จริงเล็กๆก่อน
อะไรแปลกไหมอ่ะ มันมีความ
ไม่เคยกินรสชาตินี่
ใช่มันมีความเปรี้ยว
มันเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นของปลาซาบะเนื้อแน่น
อืม ใช่ใช่เนื้อมันเน้นมากเลย
แต่ว่ากินซาบะจะแรงเพราะว่ามันคือปลาซอสเถมาดองนะทุกคน
อืม
ปลาหอมใหญ่ผักชีลาวดองมาทุกคน เข้าใจแล้วว่าเดี๋ยวเขากินกัน กิน feel ปาร์ตี้ได้
เลิศเลยล่ะ มันเปรี้ยวนะอืม
ร่อยสาหร่ายเนื้อปลา หอมดอง ชีลาวดอง กระเทียม
อืมเหมือนใช่อะไรมันเพิ่มความอูมามิขึ้นอ่ะ
สามารถกินได้บ่อยๆไหม
ตอนแรกคิดว่าหวานว่านี่แต่ว่ามันเปรี้ยวมาก
มันนักเดียวเนาะคือมันเป็นกระบวนการดองนั่นแหละทุกคนมันก็เลยแบบสาเปรี้ยวเอาแรงๆแต่ว่าพอมันกินกับเครื่องเคียงเนาะมันก็แบบ balance เอาอ่ะ
อืมแต่ชอบกินซาบะนะแบบอร่อยแบบไม่เข้าใจยาก
คือก็ไม่คิดว่าแบบแค่เครื่องอุ้งแขนเนี้ยมันสามารถดองให้เป็นรสชาติที่แบบ อร่อยว่ะ ก็ทกปากคนไทยอยู่นะ
อืม
จะบอกคนเดียวชอบกินอะไรดองๆอ่ะ
อืม
คิดว่า ไม่ควรทานแหละกัน
อยากบอกกินกับสาหร่ายอร่อยมาก
คือเลยแน่นอนเมนูนี้ต้องแบบใช้มือ
ใช้มือ
และเช็ค หม้อก็ไปกินช่วงวันอีทเหมือนกันนะแบบรวมญาตินะแล้วก็หนังจอกไอ้นี้กัน
อืม ใช่แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบดิบนะ
ส้มตำเนาะ
เออวิเจอกับส้มตำกันนะจะอร่อยนะส้มตำปลาร้าแบบอืม
คือถ้าได้ส้มตำอ่ะไม่ต้องมีผักอย่างอื่นเลยเพอมีผักเต็มไปหมดอยู่แล้วในส้มตำ
ถูกหรือว่าห้องนี้ดอกมันหวานนะ
ใช่มันดีนะคือมันไม่ได้ดองเละอ่ะมันดองแบบอย่างกรอบเยอะซึ่งแบบมันเป็นไปได้อย่างไร
อืม แต่ว่ารู้สึกว่าป้านี่ไม่ค่อยมีก้างเนาะ หรือคิดไปเอง
พูดดึงหมดแล้ว <laughs> โลกแล้วแล้วเดี๋ยวเขาดองมาปันนี้แล้วคิดว่ามัน
อืม
แบบเข้าใจคนรัสเซียประมาณนึง
อืม คือมันก็ความเปรี้ยวได้แล้วก็พอกินแล้วมันแบบนัวขึ้นอ่ะอืม
มันนวลมันนวลจริงเห็นเติบทุกคนเด้อทุกคนเด้อคือถ้าทำแบบไม่ดึงซ้ายให้ดีไม่หลังให้ข้าว ข้าวแน่นอน อ้าวถ้าเป็นเธอฉันทำเธอชอบกินคอมโบไหน
ต้องใส่อะไร
ต้องใส่เท้าดอง
ใส่เท้าดอง กระเทียมหัวหอมดองแล้วก็ มันฝรั่ง
ต้องอัดเยอะๆอะแล้วกินแล้วมันจะแบบรู้สึกว่าแบบมันไล่รสชาติระเบิดในปากหรือว่าไหมนึกไม่ออกไปทำจะได้รู้
ใช่ เหมือนการ์ตูนอะไรเนี่ย
ไอ้รัตตุย
เออแล้วถุยที่มันไปแอบกินชีสกับสตรอเบอรี่
โขอะจับโข
ชาจำโคในนั่งอ่ะเออแล้วแบบเฮ้ยมันกินแล้วแบบความแบบเอออันนี้มันผสมรวมกันเลยแบบเอ้ยเราเคยกินตามเลยนะแล้วแบบอร่อย
เป็นชีสบอร์ดอะ
โคตรจะ
มีแขกรับเชิญ
เอ้ยเอ้ยเยอะเลยเยอะเลย
เฮ้ย เฮ้ยคนแมวมองแขกไม่ได้รับเชิญ
เยอะเลย เฮ้ยมันดูเรือฟังนะ ชอบส่วนทองมากมัน
เนาะ
อืม
หอมด้วยมันด้วยอ่ะ
อืม อืมมันหอมผักชีมากเลยอืม
เฮ้อเอาฉลองบ้าง
มันกินไปอย่างเดียว
ขอบคุณมาร์ค เออวันนั้น เฮ้ยผักชีข้าว
เนาะ
ข้าวเลย
ไม่ได้ก๊อปกินทุกอย่างนะแต่ว่ามันหอมอ่ะ
แต่ถ้าพวกเธอสนใจอยากจะกินแบบเหมือนของฉันก็สูตรนี้อ่ะไปดองทำกินเองได้เลยแต่ให้ระวังเรื่องปลาซาบะก็คือว่าห้าปลาซาบะที่มันแช่เหยียกแข้งมาเนาะเพราะว่าปลาซาบะซอสนั้นมันอาจจะแบบมีความเสี่ยงภัยเกินไป
แต่ยังอยากสุขภาพดีอยู่ไม่อยากเข้าโรงพยาบาล
ปรากฏว่ามึงกับกูนี่แหละข้าวตอนเช้า เธอให้คะแนนเท่าไรกับเมนูก๊อปปี้ยายจี้ จานนี้
แปด
8 เต็ม 100
แปด
เฮ้ย8 เต็ม 10ฉันก็ให้แล้วนั่นแหละ
สิบ
8.5 8อะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นรสชาติที่ฉันก็แบบว่าฉันกินได้ไงถ้าเกิดว่าใครอยากให้พวกเราทำอะไรอะไรก็มานั่งกินโชว์เกี่ยวกับอาหารอะไรอะลงพิมพ์ลงมาแหละถ้าทำได้แน่นอนเราก็จะพยายามทำให้นะถ้าชอบอย่าลืม follow กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย